สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อันนี้เป็นต้นเหลืองปีดียาธรนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก เป็นช่อเลยนะคะ มาเห็นที่เขาโรยแล้วนะคะ เขาเริ่มโรย ไม่ได้เดินมาดูแถบทางนี้นะคะ ว่าเหลืองปีดียธร เขาออกดอก ไม่รู้ปีนี้ว่าจะติดฝักหรือเปล่านะคะ อยากให้ติดจังเลย จะได้ได้ นี่ค่ะ จะได้ได้ไว้ ทำพันธุ์นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเป็นต้นคอเดียนะคะ ก็ต้นโตแล้วนะคะ เริ่มมีดอกให้เห็นแล้ว นี่ค่ะ สองปีแล้วนะคะ สีแดงเส้ง สีแดงดอกเส้งนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นตะแบกนะคะ อันนี้เขามีลูกนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาแตกไปหมดแล้วนะคะ ก็หวังว่าถ้าเขาขึ้นมาเดี๋ยวคงจะได้ขุด หน่อกันนะคะ หรือว่าขุดต้นกล้า นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกตะแบกนะคะ ถ้าออกมาใหม่ๆเขาก็จะเป็นสีม่วงเข้ม ตอนนี้ออกมาหลายวันแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีม่วง อ่อนๆ นี่ค่ะ ก็ออกทั้งต้นนะคะ ก็ได้ความสวยงามในสวนป่าของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดอกสะเหล่านะคะ สีขาวอมม่วงนิดๆนะคะ นี่คือดอกของสะเหล่านะคะ ก็จะมีสีม่วง ม่วงขาวฟ้าอ่อนๆนะคะ นี่ก็คือในสวนป่าของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ตอนนี้ดอกสะเหล่าก็เริ่มโรยลาลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เมฆไม้ก็จะขึ้นครึ้มแบบนี้นะคะ กับแสงสีทองนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเย็นนะคะ ตะวันลับฟ้าแล้วนะคะ เหลือแต่แสง เขาเรียกว่าแสงสุริยนต์นะคะ ก็กำลังจะมืดลง อยู่ทุกวินาทีนะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นดอกของทองอุไรนะคะ ต้นสูง ประมาณห้าเมตรแล้วนะคะ ต้นนี้คือสูงมากนะคะ ดอกใหญ่ดอกสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ธรรมชาติหลังเลิกงาน ให้เราชื่นบานชื่นตาชื่นใจนะคะ ได้คลายหายเหนื่อยหายร้อนนะคะ ก็คือ ดอกไม้และบรรยากาศในยามเย็นๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ